ถ้ายุบสภาแม้แก้รัฐธรรมนูญไม่เสร็จยังทำประชามติเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ได้คณะรัฐมนตรีมีอำนาจเคาะคำถามทันที แม้รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ จะบังคับว่าหากแก้รัฐธรรมนูญในหมวด สิบห้า การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญจะต้องทำประชามติแต่หากรัฐบาลอยากยืนยันคำสัญญาจากคำแถลงนโยบาย เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ ลอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช อาร์ติเคิล สแลช ห้าห้าหนึ่งเก้าสอง ว่าจะสนับสนุนการจัดทำประชามติและการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญก็ยังมีอีกทางเลือกตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เซิร์ชลอ ดอท โอ ซี เอส ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เคานซิล ขีด ออฟ ขีด สเตท สแลช พับลิก ดอท ที สอง พี ซี ที พี ดี หนึ่ง แซด หนึ่ง ศูนย์ เก้า พรบประชามติ คือคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีสามารถริเริ่มการจัด หัดทำประชามติได้ทันทีหากรัฐบาลเห็นว่าสมควร ย้อนคำพูดบวรศักดิ์เคยยืนยันต้องทำประชามติพร้อมเลือกตั้งมาตลอด นับแต่รัฐบาลที่นำโดยพรรคภูมิใจไทยก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ราชคช ดอท เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช ด็อกคิวเมนต์ สแลช แปดหกเก้าหกแปด ดอท พี ดี เอฟ บวรศักดิ์อุวรรณโนในฐานะมือกฎหมายประจำรัฐบาลอธิบายถึงการจัดทำประชามติเพื่อนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตามสัญญาที่พรรคภูมิใจไทยให้ไว้กับพรรคประชาชนว่าจะต้องลงประชามติพร้อมวันเลือกตั้งอย่างน้อยสองครั้งคือเมื่อรัฐบาลแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บวรศักดิ์ชี้แจง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ ลอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช อาร์ติเคิล สแลช ห้าห้าสองสามหก ว่าประชามติเพื่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่รัฐบาลอ นุทินจะจัดทำในวันเดียวกับวันเลือกตั้งทั่วไปเป็นประชามติสองเรื่องตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้นคือ หนึ่ง ประชาชนจะเห็นชอบให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่และ สอง ประชาชนจะเห็นชอบกับวิธีการและเนื้อหาสาระที่รัฐสภาจัดทำร่างรัฐธรรมนูญมาแล้วหรือไม่โดยจะไม่ตั้งคำถามไปถึงเนื้อหาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ต่อมาในการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเปิดทางสู่การร่างรัฐธรรมนูญใหม่เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บวรศักดิ์ได้ขออนุญาตชี้แจงต่อรัฐสภาถึงไทม์ไลน์การจัดทำประชามติ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ ลอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช อาร์ติเคิล สแลช ห้าห้าห้าศูนย์แปด ครั้งนี้บวรศักดิ์ระบุชัดเจนว่าหากยุบสภาในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่เหมาะสมที่สุดที่จะเป็นวันเลือกตั้งและลงประชามติคือ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทั้งยังระบุต่อไปว่าเมื่อประเรือใบไม้ประชามติฉบับแก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศใช้แล้วคณะรัฐมนตรีจะมีมติประกาศวันลงประชามติได้อย่างช้าที่สุดคือวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จึงขอให้รัฐสภาพิจารณาร่างแอร์ ก็ไขรัฐธรรมนูญให้เสร็จสิ้นภายในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหก หกสิบเก้า หากรัฐบาลตัดสินใจยุบสภาก่อนที่จะมีมติให้มีการจัดทำประชามติเพื่อนำไปสู่การเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ข้อตกลงระหว่างพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชนก็จะไม่บรรลุผลและหากยุบสภาก่อนที่ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญจะผ่านการพิจารณาจากรัฐสภาครบทั้งสามวาระร่างดังกล่าวก็จะเป็นอันตกไป เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ แอล ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช อาร์ติเคิล สแลช หกหนึ่งหกหก ตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ นอกจากคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะร้องขอให้รัฐสภาพิจารณาต่อไปภายใน หกสิบ วันนับแต่ประชุมรัฐสภาครั้งแรก คำถามประชามติสู่รัฐธรรมนูญใหม่ทำได้เลยไม่ต้องรอ พรบประชามติมาตรา สิบเอ็ด ประกอบมาตรา เก้า สอง สาม สี่ ห้า ระบุว่าหากคณะรัฐมนตรีมีมติว่าสมควรให้ทำประชามติเรื่องใดให้หรือกับคณะกรรมการการเลือกตั้ง กก.แล้วประกาศวันลงประชามติในราชกิจจานุเบกษาซึ่งต้องไม่เร็วกว่า เก้าสิบ วันและไม่ช้ากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนับแต่วันที่คณะรัฐมนตรีมีมติ ทั้งนี้หากพิจารณาแล้วเห็นว่าการทำประชามตินั้นใกล้เคียงกับวันเลือกตั้งทั่วไปก็สามารถกำหนดให้ทำประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งสสได้โดยต้องไม่เร็วกว่า หกสิบ วันและไม่ช้ากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนับแต่วันที่คณะรัฐมนตรีมีมติเว้นแต่กรณีจำเป็นด้านงบประมาณหรือเหตุจำเป็นที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ หากคณะรัฐมนตรีมีมติให้จัดทำประชามติในคำถามว่าท่านเห็นชอบให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่เพื่อให้ทันกับการเลือกตั้งก็สามารถมีมติได้เลยตัวอย่างเช่นถ้าคณะรัฐมนตรีมีมติให้จัดทำประชามติคำถามดังกล่าวในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระยะเวลาที่เร็วที่สุดที่จะทำประชามติได้คือไม่เร็วกว่าวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และต้องไม่ช้ากว่าวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อีกทั้งคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท คอนสติทูชั่นคอร์ท ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช เว็บ สแลช ดาวน์โหลด สแลช อาร์ติเคิล สแลช อาร์ติเคิล สองศูนย์สองห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดห้าแปดศูนย์สี่ ดอท พี ดี เอฟ ระบุด้วยว่าการจัดทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญได้สามครั้งคือ ครั้งที่หนึ่งเห็นชอบให้มีการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่ ครั้งที่สองให้ประชาชนออกเสียงประชามติเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ว่ามีวิธีการและเนื้อหาที่สำคัญอย่างไร ครั้งที่สามหลังจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จสิ้นแล้วให้ประชาชนออกเสียงว่าเห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ โดยการทำประชามติครั้งที่หนึ่งและสองอาจดำเนินการพร้อมกันในคราวเดียวก็ได้ซึ่งหมายความว่าแม้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญจะตกไปแต่รัฐบาลยังสามารถดำเนินการเพื่อนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ต่อไปได้ด้วยการจัดทำประชามติครั้งที่หนึ่งแยกกัน ดังแนวทางคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ดังนั้นคณะรัฐมนตรีจึงสามารถมีมติให้จัดทำประชามติเพื่อนำไปสู่